คุณผู้ชมคะไปดูสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะเห็นว่าอากาศบางพื้นที่หนาว
ค่ะ
แต่แน่นอนว่าความชื้นในอากาศมันมีผลค่ะ เมื่อไหร่ที่ภาคเหนือหนาวภาคใต้จะฝนตกแล้วก็เกิดน้ำท่วมนะคะ เพราะฉะนั้นจะพาไปดูที่จังหวัดระนองค่ะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีนะคะ เหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ100 ครัวเรือนค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่คืนวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ จนถึงเช้าวันที่ 17 พฤศจิกายน ตกต่อเนื่องตกตลอดค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง มีพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน 5 หมู่บ้านนะคะ นั่นก็คือหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 8 และหมู่ที่ 10 มีประชาชนได้รับผลกระทบประมาณ 100 ครัวเรือน โดยเฉพาะที่ตลาดบ้านสองแพรกหมู่ที่ 7 ระดับน้ำสูงจากผิวถนนประมาณ 30-50 เซนติเมตร รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้ค่ะ ส่วนบ้านเรือนบางหลังที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมสูงประมาณ 1 เมตร ชาวบ้านก็ต้องขนย้ายสิ่งของขึ้นไปไว้บนที่สูงนะคะ เช่นเดียวกับโรงเรียนบ้านสองแพรก น้ำไหลบ่าเข้าท่วมชั้นล่างของอาคารเรียนรวมถึงบ้านพักครูด้วยนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียง พร้อมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระนอง ได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่แล้วค่ะ
วันนี้ก็น้ำก็เริ่มฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ทางด้านนายเทียนชัยสายน้ำใสนายกอบต.
แล้วก็เริ่มน้ำขึ้นมาประมาณช่วง
ลำเลียง
10 โมง
คือคุณเทียนชัยบอกนะคะว่าทางอบต.
ก็ไล่มา วันที่ 10นะครับก็น้ำเริ่มท่วมมาวันที่ 10ก็
ตอนนี้นำรถยกสูงและเรือท้องแบนไปอพยพประชาชนที่น้ำท่วมบ้านไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว ช่วยกันขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง พร้อมกับตั้งโรงครัวที่ทำการอบต.เพื่อทำอาหารปรุงสุกแจกจ่ายให้กับประชาชน ก็คาดการณ์นะคะว่าถ้าหากว่าฝนไม่ตกลงมาซ้ำอีกระดับน้ำก็น่าจะลดลงในวันนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็น่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ไปดูทางด้านจ่าเอกณรงค์ดำกุล หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานปภ.จังหวัดระนอง กล่าวว่ามีการแจ้งเตือนภัยให้กับประชาชนได้รับทราบล่วงหน้า และเฝ้าระวังเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับมีการประสานกับทางอบต.ลำเลียง กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงอาสาสมัครอปพร.นะคะ เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างทันท่วงทีค่ะ